คุณสอนที่เคยเรียนมาทุกอย่างต้องกลับมาที่กู
สิงโต กวางป่า
และคุณเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยว ไม่ไปไม่ได้เลย
มึงงงอะไรนะฮะมึงงงอะไรงงอะไร
Reset การเกิดใหม่ของดวงดาว
สวัสดีครับผมปอนพลวิทย์รับบทเป็นอาร์มินนะครับ
สวัสดีครับผมปีเตอร์แพนทัศพลนะครับรับบทเป็นธาดาครับ
สวัสดีครับผมฉลองรัตน์ครับรับบทเป็นเลนครับผม
สุดยอด
สวัสดีครับผมอินดี้ธนาดลรับบทเป็นดารินครับ
สวัสดีครับผมเอ็นเจดั่งปันรับบทเป็นแซมครับ
สวัสดีครับผมโรเจอร์ชิรวิทย์ครับรับบทเป็นพัดครับ
Challenge ดิ
Challenge
ครับ
ดิเกมล่าคำตามหมวด ผู้เล่นแบ่งเป็น2ทีมทีมละ3คนในแต่ละรอบทีมจะส่งตัวแทนออกมาทีมละ1คนเพื่อแข่งขันกันแบบตัวต่อตัว ภายใต้เวลา1นาทีผู้เล่นทั้งสองต้องสลับกันพูดคำที่อยู่ในหมวดนั้นไปเรื่อยๆให้ได้มากที่สุดห้ามหยุดพูดห้ามหยุดคิดเกิน5วินาทีถ้าอีกฝ่ายหยุดคิดนานสามารถกระดิ่งแย่งคำตอบได้
ครับ
เลขที่ออก
มันเป็นลูกมันก็หล่นเลย เฮ้ย
อ๋อ อินดี้
โอเคครับ
นี่
อินดี้ต้องเจอคนนี้
ถูกเอาให้มันสมน้ำสมเนื้อ โอเคโอเค
นี่
มา
สุพรรณบุรี
สระบุรี
ศรีสะเกษ
สกลนคร
เออดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาล้อเอาตายละ
ต้องนับวิด้วยนะครับ
สาทร
สาทร สกลนคร
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
สระแก้ว
โอ้
สิงห์บุรี
น้อง
ให้เขาทำไมอ่ะโอ้ยสามย่านมิตรทาวน์ไม่ใช่
สุรินทร์
สมุทรสงคราม สมุทรปราการ สุโขทัย
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
สงขลา
เฮ้ยสงขลาได้สงขลาได้
เราชนะ
คือมีเหลืออะไรบ้างครับ
โอ้โห
สตูล
เก่งมาก
ใครเยอะกว่าครับใครชนะครับ
เราได้เจอกัน เบิกตัวแล้วครับอันนี้คือ
ก็มาดีครับ
ขาวขาวปะทะขาวเลย
คิดว่าผมกลัวเหรอ เดี๋ยวรู้
ใช่ผมกลัวถูก
<laughs>
คุณกระซิบอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเก็บไว้แล้วนะต้มจืดสาหร่ายครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
พะโล้ครับ
แกงส้มครับ
มาม่าครับ
อุด้งได้ไหมเนี่ย
ราเมงครับ
พะโล้ไปยัง ต้มข่าไก่ต้มข่าไก่
เล้งครับ
โอ้ย
มาดิ
เฮ้ย สมัน
มัสมั่นเนื้อครับ
ต้มยำกุ้ง
ต้มข่าไก่ครับ
ไปแล้วเปล่า
แย่ง
แกงเขียวหวาน
ไม่
เฝอครับ
อุ้ยอุ้ยมันเริ่ม ซุปเห็ดซุปเห็ด
อุ้ยมาซุปเห็ดแล้วซุปหางวัวครับ
เป็นสีซะด้วย มาล่า
ราดหน้าครับ
เออ
เลิศ
แกงเทโพ โอเค
ใครชนะเนี่ย
เยอะอันนี้เยอะเกินปวดหัว
มา
เอาละ
คุณเป็นความหวังแล้วนะ
มา
ความหวังของหมู่บ้าน
เอาละเอาละเอา
โอเคมา ไก่แจ้
นกฮูก
เขาแมว งูเขียว เปลี่ยนเลยเอามา
งูเหลือง
จิ้งจก แพนด้า
จิ้งจอก สิงโตกวางป่า
รอบนี้
และคุณเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่ไปก็เลยและคุณ
เสือดาว
เย็นกูนึกก่อนที่เคยเรียนมาทุกอย่างมันต้องกลับมาที่กู
แมงสาบ
ยุงลาย
ตัวเหี้ย
ไม่นะมันเป็นคำเดียว แมงปอ แมงวัน
แมงเม่า รอก่อนพี่รอก่อน
ช้างน้ำ
พยูน
เพนกวินเพนกวินมดแดงมดแดงมดแดง
มดดำมดดำ
หมูป่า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 
ปลาสร้อย ปลาสร้อยปลาสร้อย
หอยเม่นหอยเม่นหอยเม่น
กุ้งป่า
โอ้
น่าจะจริงนะอันนี้
อะไรอ่ะกุ้งป่า
กุ้งป่า กุ้งที่อยู่ในป่าครับ
ถูกมันมีกุ้งเลี้ยงกุ้งป่า
ใช่กุ้งเลี้ยงกุ้งป่าไง
ถูก นี่ต้องงี้ต้องงี้
ทีมที่ชนะได้แก่ทีม
โอ้โหอะไรกันนะเดี๋ยว
โอ้
เอ้า
ไม่น่าใช่แล้ว
หนูโดนใส่ร้ายค่ะคุณพี่
ร้ายที่สุดก็น่าจะนั่งข้างผมคนนี้คุณร้ายเปล่า
ร้ายครับยอมรับว่าร้ายครับแต่ร้ายแค่ไหนเนี่ยต้องติดตาม
งั้นร้ายก็รักแล้วกัน
เอา
อ้าวคุณพี่ได้แหล่งข่าวจากที่ไหนคะเนี่ยไม่จริงครับขอโต้บาทีเรื่องนี้ คือผมแค่ ไม่ชอบเขาเฉยๆครับไม่ได้ร้ายจริง
โกหก
เฮ้ยเล่นใหญ่เลยเหรอ
โกหก
ก็แค่ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบเขาตรงไหนพูดสิ
จริงๆเราอาจจะไม่ได้ร้ายตัวละครจริงๆแล้วแต่ว่ามันผ่านไป8 EP แล้วเนาะร้ายแล้วแหละ
เรารู้กันหมดแล้วแหละ
จริงก็ถึงกับเข้าป่าแล้วอะหนีหลบเข้าป่าแล้วจะไม่ร้ายได้ไง อะไรร้ายก็ได้ก็ร้ายจริงเพราะว่าเราเป็นพี่ในวงการตั้งแต่แรกเนาะแล้วเขาก็มาแบบปาดหน้าเค้กมานู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็คอมเมนต์
คุณอยากเรียกคะแนนความแบบว่าเห็นใจหน่อยไหมว่าแบบสิ่งที่คุณทำไปคุณไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นอะไร
เอาจริงไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
หนีเข้าป่าแล้วคือมันตอนนี้มันอยู่ในซีนที่ไอ้นี่แล้วอะคือไปจ้างเขาเพื่อไปจี้เขาแล้วเราก็หนีเข้าไปอยู่ในป่า
ผมอยากเป็นพัดครับ
ทำไม
อุ้ยทำไม
โดนแย่ง
คิดเหมือนกันว่าเป็นตัวที่สนุกแหละเป็นตัวที่แบบเพลินๆแบบปล่อยจอยแล้วก็ เหมือนแบบไปเล่นอ่ะ แบบสนุก แบบเอาฮาเอาแบบไม่ต้องใส่ใจอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะได้อยู่นะวันนี้น่าจะเป็นพัดได้แบบ
น่าสนุกน่าสนุก
แต่แบบ detail การเล่นมุกอะไร
น่าจะเป็นกับกวนชีนดิน่าจะเป็นพัดที่แบบกวนชีนดิ
กวนชีนดิ
ละ
ได้เลย
เราเป็นนักแสดงรุ่นพี่นี่นา
เดี๋ยว
บ้าอะไร
เดี๋ยว
ทำอะไรกันอ่ะ
ขออนุญาตนะคุณไม่นั่ง
เอาเลยเหรอ
นี่คุณเป็นอามินเลย
น่ากลัวมาก
เป็นผู้กำกับให้
โอเค
เอาคุณนอนสลบอยู่
กล้องพร้อม
กล้องพร้อม speed and action
คิวเฮ้ยคิว ตื่นแล้วเหรอ ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไม่อยู่ถูกอยู่นี่ได้ไงเนี่ย หมอก็ตามกูไปตั้งนานแล้วเนี่ยกูก็มารออยู่ตั้งนานมึงไม่ยอมตื่นสักทีเนี่ยแล้วมึงรู้ป่ะกูต้องหนีอะไรมาบ้างเนี่ยกูหนีงานของกูมานะเว้ยป้าจี๊ดด่ากูตายเลย มองอะไร มึงงงอะไรนะฮะมึงงงอะไรงงอะไร เฮ้ย
ผ่านวอพูดผ่านวอพูดผ่านวอ
ทำอะไรมึงสมองเสื่อมเหรอ
จำอะไรไม่ได้เลย
จำบทไม่ได้จำบทไม่ได้
จำบทไม่ได้เลยไม่ได้
ประมาณนี้ประมาณนี้
ยากมาก
ยากจริงมาคุณธาดามา
เฮ้ยนี่ปีอะไรอ่ะ ปีอะไรอ่ะเพื่อน
ปีชวด
กูกลับไปนอนเดี๋ยว
ผมอยากลองเล่นเป็นนารินครับ
โอ้
ทำไมเอ่ยทำไมเอ่ย
รู้สึกว่าเขามีความแบบ sex appeal สูง มี skill ด้านดนตรีนะครับผมแล้วก็เป็น character ที่แบบว่า มีเสน่ห์เท่ก็ได้สวยก็ดีแล้วก็เรียกร้องคะแนนความสนใจได้เยอะ
ผมว่าผมอยากลองเป็นอามินดู เพราะว่าเขาได้เล่นแบบว่า2 character ครับ ทั้งเด็กทั้งแบบว่าผู้ใหญ่
ครับ
ก็ผมอยากรู้สึกว่าแบบมันต้องเล่นแบบไหนมันต้องทำยังไงคือแบบผมยังไม่เคยเจอ feel นี้ที่เล่นเป็นแบบ2บุคลิกในหนึ่งเรื่อง
ไม่อยากเห็นอะ
ไม่อยาก
ผมอยากเล่นเป็นเลนครับ
ทำไม
เพราะผมอยาก congrats ครับ
อยากเห็นจิกกล้องอะลองจิกกล้องได้ไหม
จิกที
จิกจริงด้วย
congrats นะครับคุณอามิน
ได้อยู่ ได้เปลี่ยนบทเลย EP 9ยังทัน
ผมอยากลองเล่นเป็นทาดาดูครับ
อุ้ยบุคลิกคุณได้นะเปลี่ยนเลยไหม
เอาไว้ก่อนก็ได้ครับพี่
ขอโทษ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 
อยู่ๆก็ตกงาน
ปวดห้องน้ำปวดห้องน้ำ
แค่เราเล่น
ถ้าผมก็อยากลองเล่นเป็นคุณทาดาดูเพราะว่าคุณทาดานี่คือเขารวยสุดไง แต่พัดในเรื่องนี้คือมันจนสุด คือมันสุดสองด้านคือคุณทาดาคือเขามีทุกอย่างอยากได้อะไรได้มีลูกน้องหรือว่าอะไรเงี้ยแต่พัดนี่คือมัน มีแต่ความลำบากอยากลองรวยดูบ้างครับ
มาผมก่อนเลย
ผม
ออกนอกก่อนนึงไม่อยาก reset ให้มันหายไปอยากให้มันมีมากกว่า
น่าสนใจ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบฝันเลยที่จะอยากทำได้ครับผมนั่นก็คือจำหวย10งวดเลยฮะแล้วก็ reset กลับไปแล้วก็เอาซื้อทั้ง10งวดเลยฮะ
จริงอันนี้คือใฝ่ฝัน ที่ฉันฝัน
ฝันครับฝันใช่ถ้า reset ได้ก็
ถูกมีอันนึงที่อยาก reset เพิ่งคิดได้ คืออันนี้คืออยาก reset เพราะว่าผมมาหัวแตกผมเคยหัวแตกมา3ครั้ง เป็นแต่ตอนเด็กนะแต่ครั้งที่ใหญ่ที่สุดอ่ะคือครั้งที่คือเราเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อน
ครับ
แล้วมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เราต้องแบบไปเล่นกับเพื่อนที่สระว่ายน้ำไม่มีคนเราก็อยากจะโชว์ skill เราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมันก็ต้องโชว์ skill การโดดลงไปในน้ำหน่อยแต่คือเราโดดธรรมดาเดี๋ยวเพื่อนมันจะไม่ว้าวโดดตีลังกาซึ่งของจริงนักกีฬาว่ายน้ำไม่มีโดดตีลังกาเราโดดตีลังกาแล้วร่วงลงที่เดิมโบ๊ะหัวแตกเลย ทำทำไมกูทำทำไมจริงคือเศร้าอ่ะอยาก reset ว่าอย่าไปทำเลยหนู
สงสารดีไหมนะ
จริง ไม่น่าทำเลย
อยากโชว์อยากโชว์
ทำทำไมนึกไม่ออกเหมือนกันอยากโชว์เพื่อนนะ
เรื่องหนึ่งแล้วกันผมรู้สึกว่าอยู่ก็นึกขึ้นมาได้เพราะพูดถึงเด็กๆเนาะตอนเด็กผมเคยฉี่ราด หมายถึงว่าแบบเคยฉี่ราดในห้องเรียนอ่ะแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบคือผมเป็นคนตอนเด็กเป็นเด็กแบบ ขี้อายไม่กล้าขอครูไปเข้าห้องน้ำ
โอ้สุภาพ
ใช่ ก็เลยถ้าย้อนกลับไปได้คงจะยกมือแล้ว ขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
เป็นวัยเด็กที่น่ารักมากจะสร้างห้องน้ำในห้องนั้นเลยให้มันแล้วกันไปนั่นเป็นที่ของเรา
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
ประถมเลยป.1 ป.2
อุ้ยก็เด็กก็เริ่มรอแล้วนะ
ใช่เริ่มรอแล้ว
โอ้โห น่าสงสาร
ไม่ได้ฟังบีฟซะด้วยสิเมื่อกี้
ไหนคุณลองพูดสิ
โอ้โหโยนเลย
โยนเก่งมากเลยคุณ
อ่ะ EP 9เป็นไงอยากฟังอยากฟัง
คือเลข8อ่ะถือว่าเป็นเลขที่ดีแล้ว
ครับ
เลข9อ่ะเป็นเลขที่ดีกว่า
ดีกว่ายังไง
พูดออกมา
มันก้าวต่อไปแล้วมันก็เต็ม10 10 10ไปเลยทีเดียว
ยังไม่เข้าเรื่องเลยเอา reset ก่อน
ขอเลือกเลยได้เลยเปล่า
เอาเลขดิเอา reset ก่อน
เก่งมากเพื่อนไปต่อ
เพราะว่าผมพูดแบบว่าเชิงที่แบบว่าไม่ spoil ไม่ได้
spoil ไม่ได้
คือพูดได้แค่ว่ามันแบบว่าตอนนี้คือเส้นทางทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายแล้วถูกต้องไหมแต่ว่าอย่างที่บอกฮะ reset เนาะ
ครับ
เหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอ มันเหมือนจะจบแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายตัวละครที่ยังไม่ถึงจุดจบหรือว่าจุดที่แบบขมวดปมของตัวละครพูดได้แค่ว่าแบบ
อะไร
spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้
พูดได้แค่ว่า <clears throat> ตอนที่เราถ่ายก็มีแบบว่า เลือดตกยางออก พูดได้แค่นี้
ฮะ
EP 9 EP 10
ทิวจี๊ดน่ากลัว ทิวจี๊ด
น่ากลัว
เอาทิวจี๊ดหล่อ
ของผมก็ถึงบทสรุปได้ไหมฮะถึงบทสรุป
เอาเป็นตัวละครตัวเองก็ได้จะได้แบบว่าหาอะไรเกาะได้
ไม่น่าจะอยู่
นี่ก็ไม่อยู่แล้วไปแล้วเหมือนกันเนี่ยหนีเข้าป่าเนี่ยได้เลย
เพชรดูเดือดเพชรดูเดือด
ไม่คาดคิด
ว้าวเกิน
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้มันแบบโอ้หายไง
โอเคโอเค
โอเคโอเคนึกออกแล้ว
ถูกอ่ะเอาผมเหรออ่ะคุณ
เล่นของสูง
อุ๊บคือเกิน
ยังไงต้องไปดู
EP 8 ผมหนีเข้าป่าไปแล้ว EP นี้ต้องตามเอาคืนไหมนะไม่รู้ต้องรอดู
โอเคครับทุกคนก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ สามารถติดตามได้ทางช่อง 3 เวลา 4 ทุ่มครึ่งทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันทาง iQIYI Application หรือว่า iq.com เวลา 4 ทุ่ม 45 เป็นเวอร์ชัน uncut เท่านั้นนะครับผมฝากด้วยนะครับ
แล้วเจอกันนะครับ2 EP สุดท้ายเจอกันครับบ๊ายบายอินดี้
ครับ
พี่อยากจะบอกน้องว่า
ครับ
น้องเป็นเด็กที่ตั้งใจมาก
ถูก
ถึงแม้ว่าพี่ๆจะด่าน้องขนาดไหน น้องก็ยังไม่เคยถอย
พี่คนไหน
พี่เห็นว่าน้องมีอนาคตที่ยาวไกลมาก
ครับ
และพี่อยากจะฝากทุกอย่างไว้กับน้องนะ
โอ้ยโอ้ตายฮะเอา
พี่คงไม่มีน้องชายแบบน้องอีกแล้ว เพราะว่า
พี่เป็นลูกคนเดียว
ถึงแม้ว่า
ยังไงเอ่ย
คนจะมองคุณเป็นยังไงนะฮะในซีรีส์นะ
เอ๊ะอ๋อ
แต่คุณเนี่ยก็เป็นคนที่
น่ารัก
น่ารัก
ถูก
แล้วก็
แบ๊ว
จริงแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี
ถูก
ครับผมเป็นคนที่หัวไว
ถูก
หัวพุ่งชนขอบสระกี่รอบก็ยังไม่
ไม่จำ
ไม่จำ
ชอบ
แต่
ครับ
คุณเป็นนักสู้ไง
ใช่มันต้องอีกหลายแผล